แม่หมูตอบเองเผยสถานะแท้จริงนายใบเฟิร์น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่ถูกจิ้น จนลุ้นหนักมากเพราะแฟนๆต่างก็แอบเชียร์อยากให้เป็นคู่จริงกันสักทีสำหรับคู่ของนายณภัทร สิงห์สมบูรณ์กับใบเฟิร์นพิมชนก หรือวิเศษไพบูลย์และยิ่งมีภาพของทั้งสองถ่ายคู่กันอย่างสนิทสนม ขณะเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีก็ดูเหมือนว่าแรงเชียร์จะยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ประกาศเถอะคิดว่าทำบุญกับแฟนคลับ ซึ่งพอหมูพิมพกาสิงห์สมบูรณ์คุณแม่ของนายณภัทรได้เห็นก็ได้เข้ามาตอบกลับอย่างอารมณ์ดีว่า ก็เขาเป็นเพื่อนกันจริงๆนี่ friend zone มันเข้าแล้วออกยาก งานนี้แฟนๆก็เข้ามากระหน่ำโต้ตอบอย่างรัวๆอาทิ ยังมีหวังไหมคะแม่หมูที่เขาสองคนจะสิ้นสุดทาง friend zone คุณแม่จะมาดับฝันแบบนี้ไม่ได้นะครับฮ่าฮ่าฮ่าแม่ไปขอใบให้นายหน่อยเถอะค่ะแม่อีอีอยากสมหวังสักที และแต่ตอนจบของหนังเรื่องนี้คือได้เป็นแฟนกันนะคะแม่ลุ้นก็ถูกหวยก็คู่นี้ล่ะเป็นต้น